สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวที่ไปตรวจสุขภาพแล้วก็ ทำ Biometric เนาะที่ว่าเก็บลายนิ้วมือของอันนี้เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ มันก็จะแบบถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวเกิน 3 เดือนน่ะมันจะบังคับให้เราต้องตรวจสุขภาพด้วยเนาะก็คือไปโรงเรียน 6 เดือนก็ต้องตรวจ เดี๋ยวพลอยไปทำที่เชียงใหม่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะคะ ก็คือ VFS เชียงใหม่นี่นะคะ มันจะตั้งอยู่เยื้องๆห้างเมย่าตรงสี่แยกรินคำใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีห้างเมย่าอยู่เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามห้างเมย่านะ เยื้องๆถัดไปประมาณ100 เมตรได้นะคะ <coughs> ก็มันเป็นทาง ฝั่ง ก็คือเราไปมันก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยใช่ไหมมันชื่ออาคารอะไรนะ สิริพานิชไหมเดี๋ยวแปะให้นะ อยู่ชั้น 6 นะคะ ก็คือ มันจะนัดเวลาได้เนาะศูนย์จะเปิดตั้งแต่ตอน 8:30 ก็เลือกได้หมดเลยเวลา 8:30 8:45 9:00 ก็ว่าไปนะพลอยลงไว้ 9:00 แต่จริงๆก็ไปถึงตอน 8:30 แหละ ก็ไป ก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 6 นะคะ ก็คือ ศูนย์ยังไม่เปิดเลยค่ะ คนมารอเต็มเลยเนาะ แล้วเขาก็จะทยอยเรียกเข้าไปนะว่าคิว 8:30 คิว 8:45 คิว 9:00 เขาจะมีพี่รปภ.อยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะเรียกไปแล้วเราก็ ยื่นเอกสารให้เขานะคะ เอกสารที่ต้องใช้นะก็จะมี ไอ้ใบนัดอะที่เรานัด แต่อันนี้ก็คือเอเจนต์นัดให้เนาะ ก็มันจะมีปริ้นออกมา มันก็จะมีเวลานัด ใบนั้นใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งเขาเรียกว่า ใบเก็บลายนิ้วมืออันเนี้ยจะได้หลังจากที่เพื่อนๆกด ไอ้ submit อะยื่นวีซ่าไปแล้วอะค่ะ ก็คือกด ยื่นวีซ่าไปผู้ทางสถานทูตเขาก็จะมีเอกสารตัวนี้มาให้ มันคืออะไรสักอย่างเก็บ มันจะมีว่าเก็บ Biometric เนาะ นั่นแหละ แล้วก็เอาพาสปอร์ตตัวจริงไปด้วยนะคะ แค่นั้นแหละ 3 อย่าง ก็เอาไปยื่น ให้ยามดูแล้วก็พี่ยามเขาก็จะแบบเข้าไปเหมือนแบบ เหมือนเอาไปให้เจ้าหน้าที่ดูเขาก็จะจดชื่อเราไว้เว้ยแล้วเขาก็จะเรียกชื่อเราอะตามนั้น เพราะว่าศูนย์ที่เชียงใหม่มันเล็กมากนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกเราเขาก็ให้นั่งรอแล้วก็นั่งรอแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เรียก ถึงชื่อคนนี้แล้วแล้วเขาก็จะถามเราว่าแบบ ชื่ออะไรไปวีซ่าอะไรแล้วเขาก็จะให้จ่ายตังค์นะคะค่าเก็บลายนิ้วมือนี่734 บาทค่ะ จ่ายเป็นเงินสดนะคะ ก็เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะให้บัตรคิวมาแล้วก็ไป เก็บลายนิ้วมือ มันจะมีห้องเก็บลายนิ้วมืออยู่2ห้อง ก็ ไปนั่งรอแป๊บนึงแล้วเขาก็จะเรียกเข้าไป เก็บลายนิ้วมือจริงๆก็ไม่นานนะคะ แต่นิ้วพลอยเหมือนมีปัญหาอย่างนิ้วก้อยอ่ะเขาบอกว่ามันแห้งไปกดเท่าไหร่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเก็บเราทั้ง10ลายนิ้วมือเลยเนาะนั่นแหละ ก็ แป๊บเดียวก็เสร็จ วันนั้นพลอยไปแป๊บนะ วันนั้นนะพลอยไปถึงตอน 8:30 เนาะ แต่เสร็จตอน 9:30 ประมาณชั่วโมงนึงนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคิวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ไปตรวจสุขภาพต่อเลยเพราะว่า เราอยู่ต่างจังหวัดไงเราก็เลยนัดให้มันแบบตรงกันวันเดียวกันไปเลยพลอยไปตรวจที่ ศูนย์ตรวจสุขภาพเชียงใหม่รามนะคะมันก็เป็นเครือของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามอะเนาะแต่ว่าเขาจะแยกนะไม่ใช่ตรงโรงพยาบาลนะคะเป็นศูนย์ตรวจสุขภาพคือแยกมาเลยมันจะอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลนะคะ ก็ทางมันเป็นวันเวย์อยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดเลย โค้งอะโค้งตรงที่มาจากทางโรงพยาบาลมหาราชใช่ไหมคะก็โค้งมาปุ๊บก็น่าจะประมาณ100กว่าเมตรอะ หรือ200เมตรเนี่ย ฝั่งซ้ายอะค่ะมันจะมีตึกสตาร์บัคอยู่ตรงนั้นน่ะตึกแล้วมันจะมีคำว่าเข้าอยู่อะก็คือเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะแล้วเขาก็จะมีพี่รปภ.นะเขาก็จะแจกบัตรก็ไปเลย search Google ดูก็ได้นะคะศูนย์ตรวจสุขภาพเชียงใหม่รามแนะนำว่าให้ไป survey ดูสถานที่ก่อนเนาะจะได้ไม่เสียเวลาแล้วบังเอิญวันนั้นก็คือแบบฝนตก ตกหนักมากรถติดมากคิดดูว่าตรวจ เก็บลายนิ้วมือเสร็จ 9:30 อ่ะออกมา 9:30 ไปถึงโรงพยาบาลตอนประมาณ 10 โมง 10:40 อ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะทั้งที่ระยะทางแค่ 2-3 กิโลเองนะคือรถติดมากฝนตกเงี้ย ก็ตรวจสุขภาพนะคะก็จะ พอไปถึงประมาณ 10:40 เนาะแล้วก็เขา เดินเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีพยาบาลมาถามเลย มา ทำอะไรคะอะไรเงี้ยเขาก็เอาเอกสารเราไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งรอเขาเรียกตอนประมาณ 11 โมงค่ะเขาก็เรียกไปเก็บปัสสาวะเนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็วัดสายตาแล้วก็ชั่งน้ำหนัก วัดความดันวัดไข้ แล้วก็พาไปเอ็กซเรย์ปอดนะคะ กระบวนการทั้งหมดนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะแค่ไม่กี่นาทีเองเสร็จแล้วที่นานคือรอค่ะแล้วก็นั่งรอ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 นานมากรอพบคุณหมอ ก็ไปหาหมอหมอก็แบบเอาอันนั้นมา จ้ำดูอะไรอะตรวจนั่นนิดนี่หน่อยกดนั่นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยก็เสร็จแล้วแล้วก็นั่งรอแล้วเขาก็เรียกไปจ่ายเงินนะคะ 3,000 บาทเนาะโรงพยาบาลเชียงใหม่ไอ้ศูนย์สุขภาพเชียงใหม่รามเนี่ยนะ 3,000 บาทแล้วก็นั่นแหละเสร็จประมาณบ่ายโมงอะค่ะไปถึงประมาณ 10:40 เนาะ ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าไหม คนก็เยอะอยู่นะ ที่นานนี่น่าจะเป็นรอผลอันเนี้ย เขาบอกว่าผลตรวจปัสสาวะเราอะค่ะผลตรวจฉี่เรานะเขาจะต้องให้เรารอก่อนค่ะรอประมาณ2 ชั่วโมงอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะดูว่าผลตรวจฉี่เราผ่านไหมถ้าเกิดว่าผลตรวจฉี่ไม่ผ่านอะต้องตรวจใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าตรวจใหม่โดนอีก200 บาทมันผ่านก็แล้วไปอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ ก็นั่นแหละ ก็อย่างวันนี้ก็ไปเก็บลายนิ้วมือก็ 734 บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพอีก 3,000 บาท ก็เตรียมไปประมาณ 4,000 อ้อแต่ไอ้ที่ตรวจสุขภาพเนี่ยโอนได้นะคะ โอนผ่านมือถือได้ ระยะเวลาก็นั่นแหละพอเสร็จบ่ายโมงอะ ไป8โมงครึ่งตั้งแต่เก็บลายนิ้วมือเนาะแล้วก็เนี่ยเสร็จบ่ายโมง ก็คือโรงพยาบาลนี่พลอยหมดใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าได้นะคะ ที่เก็บลายนิ้วมือนั่นประมาณชั่วโมงนึง ก็ประมาณนี้แล้วก็ก่อนจะไปอ่ะมันต้องจองก่อนนะคะ ทั้ง2ที่เลย ทั้งที่เก็บลายนิ้วมือก็คือต้องจองในระบบแล้วถึงจะได้ใบจองนะมาไม่สามารถ walk in ได้นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลก็โทรค่ะ โทรไปถามเขาเขาก็จะบอกเลยว่า วันนี้คิวว่างไหมอะไรเงี้ยแต่โรงพยาบาลเขาจะไม่ได้ฟิกเวลาเป๊ะขนาดนั้นก็คือแบบก็แนะนำว่าให้ไปช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ